เขาทำอะไรก็แล้วแต่เสียงออกมานี่ไม่มีพลังเสียง ผมเชื่อมั่นเลยคนนี้ร้องเพี้ยน
การที่ร้องออกมาไม่ได้ร้องด้วยหัวใจ
เฮ้ย
เพราะนั้นหมายเลข6เนี่ยเพี้ยน
คือตอนนี้เขาดูเกร็งๆเขาดูไม่ธรรมชาติ
นั่น
นะคะเพี้ยน
เพี้ยน
จนน้องเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาจนน้องเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วเดี๋ยวมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจน้องไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีหอดสมาธิสิหายใจให้มอม คืนนี้ คันบ่มีดีกรีก็คงสิตายไปแล้วฮู้บ่ ย้อนน้องเมาดีกรีก็เลยกลาย เป็นโรคซึม เหล้า
คนแรกเลย